สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเรานะคะ ช่องพลายสิบทิศพังเบญญานะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เล่นน้ำทั้งวันเลยนะคะ คุณพ่อก็จะเอาขึ้นไปไว้ด้านบนแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะลงอีกไหม
เอา
ต้องรอดูนะคะ ทุกคน อันนี้คือสระน้ำส่วนตัวนะคะ น้องๆไม่มีถังน้ำเล่นเล่นนะคะ เหมือนคนอื่นเขานะคะ
ไม่เล่นถังน้ำครับธรรมชาติแบบนี้นะครับ
เด็กๆจะเล่นธรรมชาติแบบนี้เลย ได้กินหญ้าด้วย คิดดูอะทั้งวันอะเบญญาลงไปกินหญ้าจนท้องแบบกลางเลยอะค่ะ โอ้ยสิบทิศตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเบญญา โอ้เบญญา นี่คือเตะละเนี่ย โอ้ย นี่นะคะ ดูนะคะ ดูท้องเขานะคะ ทุกคน ตอนนี้เราจะเอาขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะอุ้ยหางยาวละตัวนี้
เย็นไป
เบิ้งเบิ้ง หางยาวแล้ว
หมดเวลาตัดเด้อ
รอบแรกก็ตัดไปแล้วนะคะ ตัดก็เอาไปให้เจ้าของแกนะคะ นี่เหมือนจะได้ตัดอีกแล้วไปะ ไปแล้วเจ้าตูดใหญ่ เป็นผู้หญิงอะไรตูดใหญ่จังเลยเนี่ย นี่นะคะเราขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะเอาไปผูกด้านบนนะคะ ทุกคนดูสิบทิศนำหน้าไปเลยกลัวไม่ทันเขาแล้วจะไปอาบน้ำกินน้ำก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่เดินตามนี่หอบแล้วนะคะหอบแล้ว
โอ้ย ที่สุดอ้วนแห้งสุด
สูงกว่าเป็นยาแห้งแล้ว
ในบัวแห้งเลยก็ไม่เลย ผมเลยครับเลยมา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  ปะ ปะเจ็บ
เป็นยานี่ห่วงกินตลอดเลยนะคะทุกคน เออ เบิ้งเบิ้งมูลเมิด
เปิดน้ำเลยนี่นุ่น โอ้ย โอ้ยมาเจ็บ มา อะไรไปใส่น่ะ ลูกเปิดน้ำเลยลูกมามามาเนี่ยกลางน้ำ
เอามาอาบน้ำนะคะ
โอ้ย มา
ดูสิบทิศไม่รู้จะรีบไปไหนนะคะทุกคน
มานี่มา ไหนเปิดน้ำมึง
บดต้องเลย
โอ้ย
ดูเป็นยาของเรานะคะ
เอา
เบน
โอ้ยมา
น้ำขึ้นหลายค่ะ
เอา ไป โอ้กินอิ่มจัง
อุ้ยน้ำขึ้นหลาย
มามามาไป
นี่นะคะ อาบน้ำก่อนนะคะเด็กๆดูเป็นยา
โอ้ยมา มา
เป็นยาของเรา เย็นสบายชื่นใจเลย เบญญาของเราก็จะห่วงกินเหมือนเดิมนะคะทุกคน จะอยากกินเหมือนเดิมเลย เบาๆบ้างนะคะอ้วนแล้วนะคะคุณ อ้วนแล้วนะลูก
หมุนมาหมุนมาหมุนมา
ดูท่ากิน
หมุนดิ
อ้วนอ้วนมากเลย มีอะไรเนี่ย
มา
ถอย ถอยถอยถอย ถอยเร็ว นี่ดูตีหูสิ มีหมัดไหมโอ้ยมีเหาด้วยเหรอเนี่ย หาแม่ดูมั้ยมีเหาบ่ ไม่มี กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว โหท้อง แน่น ท้องจะแตกแล้วหญิงดูสิ สิบทิศก็อาบน้ำอยู่ด้านโน้นกับคุณพ่อนะคะไม่รู้ทำอะไรกันอยู่
มามามา
มาเป็นมา
บนสูงบนสูง
มาเป็นมา คนล้างฟันกันนะคะแปรงฟันให้ลูกเขานะคะ
มานี่ มาหมุนมา มาไปจ้ามา
ไปยังมา
มานี่มากินบ่อน้ำนี่มานี่เร็ว
มามามา มานี่
อย่ามึนอย่ามึน
มันบ่ไปดอก ไปแล้ว
เอา ปืด เอานี่ โอ้ย
ลูกสิบทิศ คุณพ่อสิบทิศจะอยู่ด้านนู้นนะคะหลังคาสีน้ำเงินนู่นนะคะ
โอ้ยมา
เราอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ
มา
ญาติกัน
มานี่ มาเร็วมา
สูงมากเลยนะคะทุกคนสูงกว่าแม่มากสูงแบบสูงมาก สูงกว่าแม่ควานมากเลย
มาเร็ว
เบญญาไม่สนใจเลยค่ะไม่ฟังคำสั่งเลยนะคะ หวงกินนะคะ เป็นเรื่องปกติของนางแล้วนะคะเรื่องหวงกินเนี่ย
หมุนมาเร็วหมุนมา โอ้ย มานี่เร็ว ถอยมามาไปยามานี่
อาบน้ำเสร็จรู้ที่นะคะรู้ที่จะเข้าที่นอนแล้ว
มาพี่ มานี่กินน้ำก่อนนี่มานี่ มา
กินน้ำก่อน
ถอยมาถอยมา มาเร็วมาเร็ว โอ้ไปจังได้นั่น เอา
ถอยเทปเทป
ถอยติด
ลงมันตาม
ติด ถอย อย่ามึนอย่ามึน
มีส่งเสียงด้วย
อ้วนเนาะเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเป็นยา
โอ้โหของซื้อไว้สันนะสันนะสันนะ สันนะสันนะจัดเลยนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยมา มาเป็นยามา
ดูภาพสวยๆยามเย็นนะคะ
ถอยมามามา
เป็นยาพอเรียกอย่างเดียวไม่ยอมมาเลยนะคะ เบน
โอ้ย
ตูดใครใหญ่จังเลยเนี่ย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วดูดู ดูเนื้อหนังสะเทือน
เอา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถอยมา ยากรอมันเล่นนำก็ได้เด้อ
ตื่นเต้นนะคะ โอ้ย ส่งเสียง จะมัดเบญญาไว้ตรงนี้นะคะ
เห็นสร้างงากลับบ่
เอียงง่ากลับ
นี่เป็นยางามันกลับ บนสูง
คือวางง่ากลับ
กันหายมันงอนหลังกับหลังดิ บนสูง
ไหนบนสูงนะ
สูง มันงอนกับหลังคุณ
ทำไมขนายเบญญามันงอนกลับหลังอย่างนี้ล่ะ
โอ้โหกันแล้วเป็นย้อนอย่าง
บนสูงแล้วบนสูงแม่บังกันแล้ว
สูง มันคอยจะงอนเขาออกไปหลัง คือเขี้ยวหมูนี่
ขนายเบญญามัน งอนกลับนะคะทุกคน อ้วนอ้วน อะไร มันยา เอาแล้วอันนี้น้ำสิทธิ์ที่จะผูกไว้ตรงนี้นะคะทุกคน
โอ้ย
เดี๋ยวนี้สิทธิกับคุณแม่เข้ากันไม่ได้เลยนะคะ คุณแม่ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ เพราะว่าเขาโตแล้วนะคะ แต่เป็นยาคุณแม่ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ เป็นยาคนสวยด้านนู้นมันก็จะเป็นนู้นด้านนู้นเป็นพ่อพายโค้กนะคะ พายสิริมงคลวาสนาแล้วก็ อะไรนะ อีกเชือกหนึ่งอะไรนะ ลืมชื่อแล้ว ไม่ได้ออกมานานนะคะ พอดีคุณแม่คลอดน้องนะคะ ส่วนคุณแม่ควานก็กำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะ ส่วนลูกสาวของเราอยู่ด้านนี้นะคะบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายหน่อยขอมือหน่อย โอ้ยห่วงกินนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ คลิปของเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ ช่องใหม่นะคะ เปิดใหม่พอดีช่องเก่าปลิวไปแล้วนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ